ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้ว่าเป็นหลุด
ท่านเทวดาเขาไม่มั่นใจเธอไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจไม่รู้จ้ะไม่รู้จ้ะเพราะมัน
ไม่รู้ว่ามีเด็กตามหรือเปล่าแต่ท่านเทวดาเห็นมีกี่คน
มีสองแหละท่านเอ๋ย
อ่ามีเด็กสองคน มันมันมีเขาเรียกอะไรมีความผิดปกติเรื่องของผู้หญิงหรือเปล่าเช่น บางครั้งบางครามันไม่มาอะไรต่างๆอ่าถ้าอย่างนั้นก็
จ้ะจ้ะจะเป็นอย่างนั้นจ้ะ เราไม่รู้เราไม่รู้เลยจ้ะ
ก็คงจะมีท้องแหละ
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะแต่เราไม่เคยทำ
อ่า ท่านเทวดาเห็นว่ามีสองคน
จะไม่ไม่คิดทำเลย
อันนี้คืออันที่หนึ่ง แล้ว แล้วเขามีปัญหาเรื่องตระกูลผีที่เป็นปอบด้วย อันนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
กินน้ำมนต์ก่อนแล
กินน้ำมนต์ไปก่อน
จ้ะ
แต่เด็กก็ทำให้เธอวูบวูบวาบอยู่แล้ว
จ้ะ
เพราะเป็นลูกเธออยู่ไง
โอ้ไม่รู้จ้ะหลวงพ่อไม่รู้จ้ะ จะมึนตามตัว ไม่หมดไม่หมด เรื่องที่หน้าไม่เด็ก ไม่รู้จ้ะไม่เคยทำ จ้ะน่าจะมึน
กินแล้วเป็นเช่นไร
มันก็ปกติ ไม่มีอะไร
ปกติไหม
จ้ะปกติแต่มือมือมือมันจะชาชา
ถ้าเองเอ่ยก็เฉยแหละท่านหนา
ชา จะมือชาเท้าชาเจ็บตามตัว
มือชาเท้าชาค่ะหลวงพ่อ
กินแล้วชาเท้าชามือ
จะมันจะเป็นมึนๆจะมันจะเป็นมึนๆอะไร
เป็นที่ใคร
ที่เด็กด้วยนั่นแหละเอ๋ย
ไม่รู้เลยจ้ะ
ข้าบอกเลยนั่นแหละหนา
จะไม่รู้จ้ะ
ไม่มีผีหรอกคราใจเขาหนาฝังว่ามีผีนั่นแหละ
โอ้ไม่มี
เอา
มีแต่เด็กใช่ไหมคะ
ท่านเทวดาเห็นว่ามีแต่วิญญาณเด็กที่ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บในตัวเธอ
มี มีแต่วิญญาณเด็กใช่ไหมคะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้เลยนั่นแหละหนาทางเจ้านั่นแหละคราข้านั้นหนามีทางออกให้แล
อ๋อจ้ะ อืม จ้ะ
หากว่ากลัวผีปอบผีอะไรจะมาใช้ตามตัวนั่นแหละหนาเจ้าต้องสวดมนต์ไปตอนตายนั่นแหละครานั่นแหละหนาสร้างพลังจิตให้ตัวเองเอ๋ย
จ้ะจ้ะ
อ้าว ในเวลานี้ที่เจ็บป่วยมาตลอด แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีผีอยู่กับตัว
นอนไม่หลับเลยจ้ะ
นอนไม่หลับ เป็นเรื่องของเด็กอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าบางทีเขาไม่ให้กินไม่ให้นอน
ด้วยเลยนั่นแหละหนาเพราะเขาไม่ยอมรับนั่นแหละครานั่นแหละหนาอยู่กับเขาตลอดเอ๋ย
อืม
เธอสงเธอแบบว่าปักใจว่ามันไม่น่ามีใช่ไหม
ไม่น่ามีค่ะหลวงพ่อเพราะว่าไม่เคยทำจะไม่เคยทำเลยหลวงพ่อ
อ่าแต่มันมี คือเข้าใจไหมว่าเราจะไม่พูดว่าทำหรือไม่ทำแต่ถ้ามันมีวิญญาณวิญญาณเด็กโดยที่
จ้ะ
เจตนาหรือไม่เจตนาวิญญาณเด็กก็ต้องอยู่กับเรา
จ้ะจ้ะ
อันนี้เขาก็จะต้องเรียกร้องสิทธิ์
จ้ะ
ในฐานะเขาไปไหนไม่ได้เขาต้องส่งสัญญาณมาหาเรา
จ้ะถึงถึงไม่อยากไม่อยากสื่อนะหลวงพ่อเพราะไม่รู้นะจ๊ะ
อ่าเพราะฉะนั้นวิญญาณเด็กท่านเทวดาบอกว่าวิญญาณเด็กนี่แหละทำให้เธอป่วยตลอด
จ้ะ
และมีความรู้สึกว่ามีผีมีเผลออะไรเนี่ยนะอยู่รอบข้างรอบตัว
จ้ะ จ้ะเพราะ จ้ะบางทีนี่ขนลุกนะหลวงพ่อขนลุกตลอด
อ่าถ้าอย่างนั้นจัดการให้เด็กสองคนปัญหาพวกนี้ก็จะเบาบางลงใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแก้ตรงจุดเลยนั่นแหละหนาปัญหาทุกอย่างก็เบาบางนั่นแหละครับ
จ้ะครอบครัวแตกแยกหมดเลยจ้ะ
อ่าพร้อมมาเปล่า
พร้อมจ้ะหลวงพ่อ
เมื่อไหร่จะทำให้เขา
วันนี้เลยจ้ะ
จะเริ่มให้ได้เลยต้องใช้กี่วันท่านเทวดา
จ้ะ
เด็กสองคนน่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สามสิบวันเลยนั่นแหละหนา
โอเคเปล่า
โอเคจ้ะ
สามสิบวันโอเค ชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
ได้หลวงตา
อืม
ตกลงไม่ได้ผีปอบผีเปิบอะไรผีพวกเธอเองใช่ไหม
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะอ๋อ
ปอบหนูนี่แหละปอบเองแบบแบบแบบ
อ๋อนึกว่าตามตลอดแม่ก็ไม่รู้
ตามตลอดหรือเปล่า
จ้า
อืม
ก็มันไปไหนไม่ได้จ้ะหลวงตาก็ตามตลอดอยู่ตลอดนี่แหละค่ะ
อืมเจ็บปวดเออไม่ให้กินไม่ให้นอน
เขาก็คิดว่าเป็นปอบแปบอะไรเปล่าไม่ปอบเลย
ไม่ปอบค่ะ
บางทีเขาไม่ให้กินเลยจ้ะ
ปอบหนูนี่แหละแบบแบบแบบ
ไม่
ชายกี่คนหญิงกี่คน
หนูก็หญิงสองคนค่ะ
ปอบหญิงไม่ใช่ปอบหญิงเด็กหญิงสองคน
ใช่ค่ะ
ปอบหญิงก็ได้ค่ะ
อืม
ตระกูลปอบ
เพราะเขาฝังใจว่าเป็นปอบเรียกปอบก็ได้ค่ะ
จะได้สบายใจไป
อ๋อ
ค่ะผีปอบน้อย
อ๋อ
ปอบน้อยอ่า
แดมแดม
<laughs> อ๋อ
อ่าปอบน้อยสองดวง
ไม่
จ้า
ชื่ออะไร
ชื่ออาลีค่ะ
อาลีกับอะไร
อาทิยาค่ะ
อา
อาทิยาค่ะ
อาติยา
อาทิยาค่ะ
อาทิยา
ค่ะ
อาลีอาทิยาอ้าว
จ้าหลวงตา
กินอะไรบ้าง
กินค่ะหลวงตา
ว่าไป
ผีปอบนี้ไม่กินของสดนะผีปอบนี้
อืม
กินเลย
กินไก่ทอด
อ๋อจะกินไก่ทอด
ผีปอบกินกล้วยทอดกินหมูทอดกินข้าวผัดกะเพรากินข้าวผัดกุ้งกินข้าวผัดหมูกินข้าวไข่เจียวหมูสับ
เหรอ
อืม
อ่าพอแล้วปอบน้อย
กินแต่ของกินแต่ของไม่มัน
จ้าผีปอบน้อย
ตามด้วยน้ำหนมเซเว่น
จ้าหลวงตา
เสื้อผ้าใส่เปล่า
ผีปอบใส่เสื้อผ้าจ้ะ
อ่าปอบน้อยใส่อะไร
ใส่ชุดไทยดีกว่านะหลวงตา
อืม
ชุดไทยหญิงสองชุด
จ้า
ได้เปล่า
ได้จ้ะ
ได้จ้ะได้ได้
ต้องถามเขาดิ
<laughs> ได้จ้ะได้จ้ะ
เอารองเท้าด้วยนะคะ
นะ เบอร์เขาอยากเขากำลังนึกว่าเป็นปอบใหญ่
ไม่ใหญ่แล้วปอบนี่เลย
ไอ้ปอบน้อยนี่แหละใช่ไหม
จ้าปอบน้อยจ้ะ
ตามนี้อ้าวปล่อยสัตว์
ปล่อยค่ะหลวงตา
ว่าไป
ผีปอบรักสัตว์นะคะผีปอบไม่กินสัตว์ค่ะ
เอาอะไร
ปล่อยหอยขมสามโลกบสามตัวพอแล้ว จ้า
กบสามตัว
ขมกบ
ผมสามกบสาม
อย่างละสาม
จ้าหลวงตา
สังฆทานหนึ่งชุด
ได้ค่ะ
โอเค
ขอหนังสือให้ผีปอบน้อยหน่อยนะคะ
เริ่ม
ขอหนังสือค่ะ
หนังสือนักเรียนเหรอ
จ้าหลวงตา
กอไก่ขอไข่อย่างงี้เหรอ
ได้ ค่ะ
อ่าซื้อหนังสือให้เขาอ่าน
แล้วก็หนังสือระบายสีด้วยนะคะขอสีด้วย
อ่า
หนังสือระบายสี
ค่ะ
ชุดระบายสีตามนี้
จ้าหลวงตา
ไปได้ปอบน้อยบ๊ายบาย
ไก่
จ้าปอบน้อยลาก่อนนะคะ
บ๊ายบายปอบน้อย
ลาหลวงตาค่ะ
ระบาย
เออเออ
จ้ะ